สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็มีคลิปดีๆมาฝากนะ เป็น เรื่องราวที่มี เพื่อน ท่านหนึ่งนะครับ ประสบความสำเร็จ ในการกู้บ้านอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมทำคลิปนี้ผมอยู่ที่ เรียกอะไรปายนะฮะ อยู่ที่ รีสอร์ทที่ชื่อว่าภูริปายนะ ไม่แน่ใจรีสอร์ทหรือโรงแรมนะ แต่เขาก็จะมีส่วนของเป็นโรงแรมเป็นห้องพัก แล้วก็มีส่วนเป็น วิลล่านะฮะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 15-16 องศานะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำคลิปอยู่ข้างนอกนี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับ อากาศเย็นมาก เข้าในห้องดีกว่า ครับ ก็มาดูกันที่หน้าจอดีกว่านะ นี่ผมก็เข้ามาอัด เสียงในห้องพักแล้วนะครับ เพราะว่า อยู่ข้างนอกไม่ไหวคงจะ เสียงสั่นๆแน่ๆเลย นะฮะ คลิปนี้นะฮะเนื้อหาวันนี้ผมเตรียมมา ได้สัก พักหนึ่งแล้วล่ะ ผมจะเก็บข้อมูลเอาไว้ที่เวลามีอะไรคุยกับลูกค้านะฮะ คือลูกค้ารายนี้ เพิ่งยื่นกู้ผ่านไปเนี่ยช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้มีการพูดคุยกันแล้วก่อนหน้านี้น่าจะประมาณเกือบๆ6เดือนนะ ระยะเวลาผมไม่แน่ใจนะแต่อยู่ประมาณเนี้ย คือครั้งแรกสุดที่มาเนี่ยนะฮะก็ ปรากฏว่าคือปัญหาเงี้ยเอางี้ก่อนยังไม่ได้เข้าเรื่องปัญหาเขาเลยปัญหาของเขาเลยเนี่ยนะครับก็คือว่า มีปัญหาคือเคยถูกฟ้องล้มละลายนะฮะ แล้วก็เป็นบุคคลล้มละลายนะฮะ ที่เขาเรียกว่าพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเรียบร้อยนะฮะแต่ว่า ปลดล้มเรียบร้อยนะครับปลดล้มเรียบร้อยก็คือ โดนพิพากษาให้ล้มละลายแล้วก็ปลดล้มละลายเรียบร้อยจากบุคคลล้มละลายก็กลายเป็นบุคคลปกติแล้วแหละไม่ล้มละลายแล้วนะครับก็เรียกว่าปลดล้ม นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยการปลดล้มละลายเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยขั้นต่ำเลยเนี่ยนะฮะ ศาลท่านจะพิพากษาอยู่ที่3ปี แต่ไม่ได้แปลว่าการล้มละลายต้อง3ปีนะไม่ใช่นะ บางคนอาจจะ5ปีก็ได้นะครับ แต่ระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลดูแล้วกัน แต่ว่าคำว่าล้มละลาย3ปีเนี่ยไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เสมอไปนะฮะ เฉพาะรายนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ศาลท่านจะพิพากษาที่3ปี คือถ้าเกิดคุณทำตัวดีอ่ะคือบางคนล้มละลายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยอมเปิดเผยทุกอย่างไม่มีนิสัยไม่ดีกับเจ้าหนี้อ่ะเอางี้แล้วกันคือยอมมอบตัวพูดง่ายๆประมาณนั้นนะฮะ ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะฮะวทจบคพวกเนี้ย เขาจะ ดำเนินการกับคุณ นะครับอำนาจหน้าที่เขาเนี่ยคล้ายๆกับตำรวจเลยนะ นะพวกเนี้ยเขาก็จะ มาดำเนินการกับคุณแหละถ้าคุณโดนฟ้องล้มละลายปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้ามายุ่งเกี่ยวละพวกเนี้ย นะฮะ ถ้าคุณ ปฏิบัติตัวแบบ ไม่ขัดขืนเนี่ย <laughs> พูดง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะสู้ก็คือสู้ว่ากันไปในคดีนะในศาลล้มละลายจะสู้ก็คือสู้ด้วยหลักการนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดแบบ ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อาจจะโดนหนักนะครับแต่ถ้าเกิดโดนทั่วไปเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณ3ปีนะฮะ ต้องออกตัวนิดนึงนะ <laughs> พอดีว่าอากาศมันหนาวผมอาจจะเสียงแบบปากแข็งๆนิดนึงนะปากแข็งๆลิ้นแข็งๆนิดนึง นะครับ อ่ะสรุปก็คือว่าเพื่อนคนนี้นะครับ แกโดนฟ้องเรียบร้อยล้มละลายเรียบร้อยปลดล้มละลายเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ ตอนที่เข้ามาคุยกับผมแรกๆเนี่ยต้องเรียนก่อนว่าเพื่อนคนนี้เสียสตังค์เข้ามาให้ผมนะจะเสียสตังค์แบบโทรคุยนะ ยังไม่เคยเจอตัวกันนะครับแค่คุยโทรศัพท์แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านทางไลน์เอานะฮะ เข้ามาคุยครั้งแรกเนี่ยผมก็ ขอชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนก่อนเลย นะครับแล้วก็ให้เพื่อนที่อยู่ใน ธนาคารเนี่ยช่วยเช็คให้นิดนึงว่า คือชื่อเนี่ยปลดล้มเรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่เช็คเนี่ยคือ เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าบางคนเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะเคลียร์หนี้ไปหมดแล้วในเครดิตบูโรเนี่ยเขาจะเก็บชื่อคุณไว้3ปี ถ้าเลย3ปีแล้วเนี่ยชื่อคุณในระบบเครดิตบูโรจะไม่มีแล้ว นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่เคยโดนฟ้องเนี่ย จะโดนฟ้องหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อเงินสดหนี้รถหนี้บ้านอะไรก็ตามที่เคยโดนฟ้องเนี่ย ชื่อคุณเนี่ยจะลงระบบถังเขาเรียกระบบถังถังก็คือถังเก็บของถึงถังเก็บขยะนี่แหละ เขาเรียกลงถังถ้าเกิดใครที่เคยโดนฟ้องเนี่ยชื่อมันจะลงถัง นะครับถ้าชื่อลงถังเนี่ยต่อให้เครดิตบูโรคุณหลุดไปแล้วกี่ปีกี่ชาติแต่ชื่อในถังคุณยังมีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแบงก์มันเช็คเนี่ยเขาจะเช็ค2ระบบระบบเครดิตบูโรไปเรียบร้อยแล้วก็เช็คถังด้วย นะฮะบางคนไม่มีชื่อในระบบเครดิตบูโรหรอกแต่ว่าชื่อในถังยังอยู่นะอันนี้ก็ ยังติดอยู่นะครับเพียงแต่ว่าระบบถังเนี่ยเขาจะถามบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าบูโรไม่มีปัญหาละ ปรากฏว่ามีถังอยู่มีชื่ออยู่ในถังเนี่ย ว่าเป็นคดีนั้นคดีนี้นะฮะ ทางแบงค์เนี่ยเขาอาจจะถามว่าเฮ้ยคุณเคยมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดคุณเคยมีแต่ว่าคุณเคลียร์ไปเรียบร้อยหมดแล้ว คุณหาเอกสารหลักฐานให้เขาดูว่าโอเคเคสเนี้ยมันจบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะบางแบงค์เนี่ยเขาอาจจะให้นะถ้าเพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องราวมันผ่านมาเป็น10 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างกรณีของเพื่อนคนนี้นะครับ ในบูโรไม่มีประวัติอะไรละนะครับแต่ว่าในระบบถังเนี่ยพอเช็คชื่อนามสกุลบัตรประชาชนหมายเลขบัตรประชาชนเข้าไปเนี่ย มันก็ยังอยู่แต่ว่ามันจะเขียนว่าเคยโดนฟ้องเคยล้มละลายเมื่อวันนี้นะแล้วก็ปลดล้มละลายไปแล้วเมื่อวันนี้ สรุปก็คือ บุคคลคนนี้ปลดล้มละลายเรียบร้อยแล้วกลับกลายมาเป็นบุคคลปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เพื่อนผมเช็คให้ก็ปรากฏว่าก็ยังอยู่นะแต่ที่เช็คเพราะอะไรเพราะว่า บางครั้งเนี่ยมันก็มีหลุดเหมือนกันนะ <laughs> มันก็มีหลุดเหมือนกันผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาตัวผมเองเลย ผมเนี่ยโดนฟ้องจากคดีบัตรเครดิตคดีอะไรเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรน่าจะประมาณ 3-4 คดีนะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะแต่ผมพูดให้ฟังเลยว่าผมเนี่ยมีการโดนฟ้องอยู่ 3-4 คดี แล้วเครดิตบูโรผมเองก็เหลืออยู่แค่2อัน อันนึงเป็นหนี้ดีอีกอันนึงเป็นหนี้เสียแต่อันนี้อันเป็นหนี้เสียเนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็หลุดละ นะครับ แต่พอปรากฏว่าพอผมไปเช็คชื่อในระบบถังเนี่ย แทนที่มันจะเจอขึ้นมา 3-4 คดีที่ผมเคยโดนฟ้องปรากฏว่าเหลือแค่คดีเดียว มันหลุดไปอีก 2-3 คดี นะผมก็เลยต้องให้เพื่อนเช็คดูว่าเคสเนี่ยเผื่ออาจจะหลุดอาจจะฟลุกหลุดนะก็มีนะบอกก่อนเร็วก็มีนะปรากฏว่า เคสนี้ไม่ฟลุกหลุดนะก็ยังมีชื่ออยู่ในถัง ก็เลยโอเคก็ยังมีชื่ออยู่ในถังนะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆเคสเนี่ยคนที่ล้มละลายเนี่ยหลายๆคนที่บางเพื่อนบางคนอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะบางทีเคสนี้ คลิปนี้บางทีไม่ได้ว่าเป็นการจะมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวเองนะแต่มาเล่าให้ฟัง มีเพื่อนๆบางคนที่ โอนสตางค์ให้ผมแนะนำอะไรให้ทุกอย่างจนผ่านล้มละลายเนี่ยนะจนกู้ผ่านก่อนหน้านี้เมื่อปีก่อนๆนู้นน่ะ หลายเคส แล้วบางเคสก็เป็นบุคคลล้มละลายแต่ว่า ไม่ต้องโอนสตางค์ให้ผมอะฟังคลิปผมแล้วก็เอาไปปรับใช้แล้วก็กู้ได้เองเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น คนล้มละลายไม่ได้แปลว่าจะต้องกู้ไม่ผ่านนะครับ อ่ะทีนี้มาดูต่อ ของเพื่อนคนนี้ผมก็เลยบอกว่า ขอดูเอกสารปัจจุบันเป็นยังไงก็ดูเอกสารกันปรากฏว่ามันจะมีบางจุด บางแง่บางมุมที่มันยังไม่ work นะฮะผมก็เลยบอกว่าลองไปปรับเปลี่ยนตรงนี้ดูก่อนสักพักหนึ่ง แล้วลองมาคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยื่นไปยังไงก็ไม่ผ่านก็บอกเลย นะครับ แกก็หายไปอยู่พักหนึ่งกันแหละนะ จนสุดท้ายเนี่ยตามที่หน้าจอขึ้นมาเนี่ย นะเมื่อวันที่12เนี่ยนะครับแกก็ทักเข้ามาว่า ดีค่ะเคสที่แฟนเคยล้มละลายผมก็โอเคครับ ผมก็บอกเดี๋ยวสรุปให้ครับผม แกบอกค่ะขอบคุณมากค่ะตอนนี้หักภาษีไปละ3เดือนแต่อยากยื่นเลย โอเค คือแกคงแกก่อนที่จะไลน์แกคงโทรมาคุยกับผมอีกรอบนึงอะนะแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะเช็คแบงค์ให้ว่าจะไปยื่นแบงค์ไหนอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ไลน์เข้ามาวันที่12นะ คุยกันเสร็จวันที่15แกก็บอกว่ามา remind ค่ะ คือเตือนผมอะว่าอย่าลืมเคสเขาแน่อะไรอย่างเงี้ย เพราะผมบอกแกเองว่ายังไงให้ไลน์มาเตือนผมเพราะว่าเคสผมเยอะ ผมบอกว่าวันนี้จะพยายามสรุปให้ครับแกบอกขอบคุณค่ะ คือ พยายามสรุปให้คือพยายามหาให้นะ <laughs> ว่าจะไปลงให้ที่ไหน นะครับ วันที่15พฤศจิกายนนะ พอวันที่16ผมได้ละ ผมหาแบงค์ได้ละ ผมก็ส่งชื่อแบงค์เจ้าหน้าที่เป็น อันนี้เป็นเคสระดับผู้จัดการเลยนะ ส่งไปให้แล้วก็บอกว่าให้บอกว่าคุณอูแนะนำมานะครับ คือผมมาชื่ออู ให้โทรไปหาเบอร์เนี้ยแล้วบอกคุณอูแนะนำมานะคะ แกก็ ขอบคุณมากค่ะ โอเคนะ หลังจากนั้นแกก็ ส่งเอกสารให้ดูว่าหนังสือรับรองเงินเดือนเนี่ยทำแบบนี้แบบนี้นะ แกบอกใช้หนังสือรับรองเงินเดือนแทนสลิปได้ไหมนะครับแต่นี้ผมไม่ได้ตอบไปนะแต่ว่ามีการคุยกันนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากวันที่ 20 พฤศจิกาเนี่ยนะฮะที่แกไลน์มาถามเรื่องหนังสือรับรองเงินเดือนเนี่ยว่าได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็มีการคุยกันนะแต่ผมไม่ได้ตอบไลน์ นะครับแต่คุยกัน <coughs> ผ่านมานะจากวันที่ 20 พฤศจิกาเป็นวันที่ 7 ธันวานะ ประมาณเกือบ 20 วันตอนนี้นะฮะตอนนี้รอราคาประเมินค่ะ มาถึงขั้นนี้ได้เพราะคุณอูกับผู้จัดการจริงๆ ขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆค่ะ ไว้รู้ผลแล้วจะแจ้งนะคะแล้วแกก็ส่งรูปอีโมจิอะไรยิ้มยิ้มแย้มาให้ผมเนี่ย นะผมก็บอก ยินดีล่วงหน้าครับผม แกก็บอกขอบคุณมากๆนะคะไว้จะแจ้งไปนะคะ วันที่7ธันวานะ <coughs> ต่อมา วันนี้ผมก็ไม่รู้วันไหนนะ <laughs> ผมดูก่อน วันนี้วันไหนผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมแคปหน้าจอไว้นานมากแล้วแหละ <coughs> ก็คงหลังจากนั้นประมาณสักอาทิตย์นึงอ่ะ แกก็ไลน์มาบอกว่าคุณอูคะขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำให้ตอนนี้บ้านอนุมัติแล้วค่ะพรุ่งนี้โอนค่ะโอนแล้วจะแจ้งนะคะพูดไม่ออกเลยขอบคุณจากใจนะคะ ผมก็เลยบอกว่าดีใจด้วยครับ แกโทรมาบอกผมตั้งแต่วันอังคารแล้ว <laughs> ก็คือ ผมก็บอกว่าดีใจด้วยนะที่เคสจบแต่ผมมารู้ตั้งนานแล้วเพราะว่าแบงก์อะโทรมาบอกผมตั้งนานแล้วว่าเคสที่ส่งไปให้อะอนุมัติเรียบร้อย นะแกก็บอกขอบคุณมากนะคะคุณอูนะครับ แกก็บอกยังงงๆอยู่เลย นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยวันที่26ธันวาเนี่ยแกบอกว่าโอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ Merry Christmas ค่ะผมก็ตอบกลับไปว่าได้ของขวัญปีใหม่พอดีเลยนะครับ ครับเคสนี้ก็จบเรียบร้อย Happy Ending นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะ จะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะ การที่เราจะ ไม่ใช่เราโดนล้มละลายนะฮะโดนพิพากษาล้มละลาย แล้วเราปลดล้มเรียบร้อย หรือเราเคยติดเครดิตบูโรติดประวัติเครดิตบูโรติดแบล็คลิสต์อะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณเคลียร์หนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะ ทุกคนสามารถกลับมากู้บ้านใหม่ได้ กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อคอนโด กู้ทำธุรกิจ กู้อะไรได้ทั้งหมดแหละ ไม่ใช่ว่าเราจะตายไปทางการเงิน เราจะไม่สามารถเข้าระบบอะไรได้อีกแล้ว ไม่ใช่นะ ผมบอกเลย อย่างเคสเนี้ยผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วว่าเคยล้มละลายมาก่อน ก็กลับมากู้แบงค์ผ่านนะครับ และหลายๆเคสหลายๆคนที่ผมเคยทำคลิปไปด้วยนะ รวมทั้งบางคนโอนสตางค์มาให้ผม บางคนไม่โอน ก็กู้ผ่านเองนะ ไม่ได้บอกว่าต้องโอนนะ จริงๆผมบอกเลยผมไม่ต้องการให้โอนมาหรอก ฟังคลิปใน YouTube นั่นแหละนะครับ แต่ที่บางครั้งเนี่ยที่ผม เก็บสตางค์เพื่อนๆไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะบางคนเนี่ยเวลาที่ผมทำในคลิปเนี่ยผมก็จะมี ช่องทางในการติดต่อผม @Antonio ให้ไลน์เข้ามาคุยกันได้ แต่บางคนเนี่ยคือ ด้วยความที่พูดแบบแรงๆนิดนึงคือไม่ค่อยเกรงใจกันสักเท่าไหร่ <laughs> ถามกันแบบไม่จบไม่สิ้น นะครับ แล้วทีนี้ช่องทางทางไลน์เนี่ยมันคุยกันไม่สะดวกหรอก นะแต่ว่าผมไลน์คำถามเข้ามาทุกคำถามผมตอบให้หมดแหละ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันคงได้แค่ในหลักการ แต่ถ้าเกิดจะเอา special เฉพาะกิจจริงๆเนี่ย ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปดูแล้วกันว่าจะติดต่อผมยังไงนะครับ แต่นี่คือตัวอย่างให้ดูนะว่า เนี่ยนะครับล้มละลายก็กลับมากู้ผ่านได้นะครับ แต่เน้นย้ำนะเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องโอนสตางค์มาให้ผมนะครับ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube นะฮะ แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะว่าผมจะไลฟ์ด้วยนะฮะผมจะถ่ายทอดสดทุก วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะครับเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ถ้าเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเนี่ยเวลาผมไลฟ์เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเตือนเพื่อนๆเลยนะครับก็เข้ามาถามตอบกันสดๆนะฮะพิมพ์คำถามแล้วก็ตอบกันตรงนั้นเลยนะครับ แต่ว่าบางวันอาจจะเบี้ยวบ้างก็ได้นะแต่ว่ากดติดตามเอาไว้แล้วกันแล้วกดกระดิ่งด้วยนะฮะมันจะเตือนนะเวลาผมไลฟ์นะมีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะถามแบบไลน์ก็ได้นะ @Antonio นะครับแอดไลน์เข้ามาคุยกันแต่ว่าผมคงตอบช้ามากนะผมบอกเพราะว่าคำถามเข้ามาวันนึงเป็นร้อยๆคำถามผมตอบไม่ทัน พอผมไม่ได้ตอบสัก2วันนี้ก็คือหมักหมมไป 200-300 คำถามแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะช้านะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะปัจจุบันสำคัญที่สุดนะในการกู้ปัจจุบันคืออะไรปัจจุบันคือคุณเนี่ยกำลังทำอะไรเอกสารคุณเป็นยังไงเอกสารรายได้คุณเป็นยังไงเอกสารทางการเงินคุณเป็นยังไงข้อมูลทุกอย่างของคุณเนี่ยคุณสมบัติของคุณในปัจจุบันเป็นยังไง อดีตที่ผ่านมาคุณเคยเลวร้ายยังไงไม่เป็นไรแต่ถ้ามันจบสิ้นไปแล้ว ปัจจุบันสำคัญที่สุดนะแต่ถ้าอดีตคุณไม่ดี เคยไม่ดีปัจจุบันคุณก็ยังไม่ดีอยู่ไอ้แบบนี้ยังไงคุณก็กู้ไม่ผ่านแล้วก็ไม่ต้องโทษใครหรอกโทษตัวเอง นะครับ แต่ถ้าอดีตคุณ เคยดี แต่ปัจจุบันไม่ดี อันนี้ก็กู้ไม่ผ่านเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตไม่ดีแต่จบแล้ว ปัจจุบันดีและดีมาก ไอ้แบบนี้ก็กลับมากู้ผ่านได้แน่นอนนะครับ ผมฟันธงเลยนะ แบบเพื่อนคนเนี้ย นะฮะ ผมก็ลบชื่อโปรไฟล์แกออกหมด นะครับ แต่ว่าให้ดูกันจริงๆว่าเนี่ย เป็นของจริงนะ <laughs> นะฮะ โอเคนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เสียงมันสั่นๆนิดนึงนะ เพราะมันหนาว โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ